มีคำถามอ่ะจากเพื่อนๆนะถามเข้ามาในเรื่องของวิธีการกิน Melatonin นะคะว่าเราควรที่จะกิน Melatonin เนี่ยวันละเท่าไหร่ดีนะวันนี้หมอศรินก็เลยเอามาเดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ Melatonin เนี่ยมันจะเป็นตัว ช่วยหลายๆเรื่องนะหลายๆคนอาจจะรู้จัก Melatonin ในเรื่องของ ฮอร์โมนที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับใช่ปะนะคะว่ากินแล้วแบบทำให้นอนจนถึงว่าหลายๆคนอ่ะเข้าใจผิดว่ามันเป็นยานอนหลับหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆเราต้องเอ่อเข้าใจให้ถูกต้องก่อนว่า Melatonin เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิตได้อยู่แล้วแล้วก็การที่เราง่วงเนี่ยมันก็เป็นเอ่อเหตุเป็นผลจากการที่ ร่างกายเราปล่อยตัว Melatonin ออกมานะคะซึ่งการที่เราจะปล่อย Melatonin ออกมาได้มากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะหนึ่งในนั้นก็คือ ความต่างของแสงที่เราได้รับ ช่วงระหว่างวัน นะคะก็คือในช่วงกลางวันเราก็ได้รับแสงแดดที่มัน จ้าตอนกลางคืนก็คือมืดสนิทแบบนั้นนะคะมันก็จะทำให้ความต่างของแสงที่เราได้รับในหนึ่งวันเนี่ยก็จะทำให้เกิดการปล่อย Melatonin ออกมาในระดับที่มากนะจนถึงทำให้เราง่วงนอนนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของการที่นอนหลับยากอ่ารู้สึกว่าตอนกลางคืนก็ไม่เห็นจะง่วงเลยอะมันก็อยู่ได้นะคะจะยิ่งทำให้ปัญหาการนอนไม่หลับเนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะฝึกร่างกายของเราเนี่ยนะให้เข้านอนเป็นเวลาในส่วนของ Melatonin เนี่ยปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันสร้างและปล่อยออกมาได้ เองโดยตามธรรมชาติอยู่แล้วนะ จากไหนก็จากต่อมไพเนียลที่มันอยู่ในสมองของเรานะคะ pineal gland เนี่ยมันก็จะปล่อย Melatonin ออกมาก็จะทำให้เกิดการง่วง ตอนกลางคืนแต่สิ่งที่หลายๆคนควรที่จะต้องระลึกไว้ด้วยเสมอก็คือว่า ผลของ Melatonin นะคะมันเป็นฤทธิ์ antioxidant ด้วยนะมันเป็นตัว super antioxidant นะคะนอกจากง่วงแล้วเข้านอนเป็นเวลาเนี่ยเนาะ สิ่งนี้มันจะทำให้ มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะได้รับการซ่อมแซม ได้รับการฟื้นฟูนะแล้วก็สมองโดยเฉพาะสมองของเราเนี่ยนะก็จะต้องกำจัดพวกสารพวกของเสียนะตัว Melatonin มันก็จะเป็นตัวที่จะไปช่วยในเรื่องของการกำจัดพวกสารพวก oxidant ต่างๆนะคะตัว Melatonin เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นตัว brain antioxidant นะก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับสมองของเราที่สำคัญที่ร่างกายของเรามันหลั่งออกมาได้เองประโยชน์ของ Melatonin ก็คือเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มในเรื่องของภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราก็จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นโอกาสติดเชื้อก็ยากขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะต้องกินเสริม Melatonin นะเราควรที่จะต้องกินอย่างไรอะพวกเรามา Melatonin เนี่ย ไม่ใช่ยานอนหลับ นะ เพราะถ้าวัตถุประสงค์เราแบบฉันอยากจะนอนฉันจะกิน Melatonin เพื่อให้เป็นยานอนหลับเนี่ย หลายๆคนจะกิน high dose กินโดสสูง ห้า มิลลิกรัมก็สูงแล้วค่ะ ไม่แนะนำเวลาที่เรากิน high dose Melatonin นะ มันจะไปมีผลกับในเรื่องของการสร้าง Melatonin จาก pineal gland ตามธรรมชาติของเราในสมองเรา เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจว่า Melatonin ไม่ใช่ยานอนหลับ ถึงแม้ว่าจะมีฤทธิ์ทำให้ง่วงนอน แต่มันมันก็เป็นผลที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะไม่เพิ่ม ไม่กินโดสเพื่อที่จะพยายามทำให้ตัวเองหลับ โดสที่กิน Melatonin ได้ปลอดภัยขนาดที่กินได้นะ ก็คือ หนึ่ง มิลลิกรัมหรือไม่เกินนี้นะต่อมันจะได้ในเรื่องของ brain antioxidant เป็นสารต้านอนุมูลอิสระของสมอง เพิ่มเรื่องของภูมิต้านทาน แล้วก็ขนาด หนึ่ง มิลลิกรัมก็ง่วงแล้วค่ะ หนึ่ง มิลลิกรัมง่วงแน่นอน เพราะว่าอันนี้ตัวเองก็กินอยู่เหมือนกัน แค่ หนึ่ง มิลลิกรัมก็คือง่วงแล้วนะคะ เราต้องเข้าใจว่ามันในเมื่อมันไม่ใช่ยานอนหลับ แล้วถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับ เราก็ต้องไปดูว่าต้นเหตุของการนอนไม่หลับคืออะไร กินกาแฟไหมก่อนเลยอย่างแรก หรือกินพวกสารกระตุ้นแอลกอฮอล์หรือตัวที่แบบหรือกิน high protein มากๆ ก็ทำให้นอนไม่หลับได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆ พวกนี้นะกรดอะมิโนมันเป็นตัวที่แบบกระตุ้นร่างกายนะคะ หรือโดยเฉพาะพวกสารกระตุ้นอื่นๆ ชาไหมช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะคะ หรือช็อกโกแลต ซึ่งพวกนี้มีผลหมดเลยต่อในเรื่องของกระบวนการนอน สอง ก็คือความเครียด ไม่ว่าจะเป็นเครียดทางด้าน physical ร่างกายเจ็บป่วยทั้งเรื่องของ emotional อารมณ์ กิน Melatonin หนึ่ง มิลลิกรัมนี่ก็คือสดชื่น ใช่จริงๆ เรากินเพื่อเป็น brain antioxidant แล้วก็อาจจะอาศัยฤทธิ์แบบง่วงนอนหน่อยๆ แล้วเราเข้านอนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นขนาดที่แนะนำในการที่จะกินได้อย่างต่อเนื่องนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะกินในโดสที่สูงกว่านี้ อย่างเช่น สาม มิลลิกรัม ก็ถ้าโดสสูงนะ ขนาดที่สูงแบบนั้นจะใช้ ลักษณะเฉพาะกิจ เช่น ปรับเวลานอน อย่างบางคนบินข้ามโลกไปอะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าโดสสูงเนี่ย อย่างเช่นนะ สาม มิลลิกรัม หรือ ห้า มิลลิกรัม อันนี้ถือว่าสูงแล้วนะ คือถ้าสูงกว่านี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ คือสูงมาก สิบ หมอเห็นบางคน ยี่สิบ อย่าทำแบบนั้นเลยขอร้องนะ ร่างกายเรากรุณาเมตตาร่างด้วยนะจ๊ะ เออ อย่า อย่าทำร้ายร่างกายขนาดนั้นนะ อันนี้เอาไว้สำหรับปรับเวลานอนอะนะ ก็อย่างเช่นแบบบินข้าม time zone ไปเที่ยวอเมริกา เวลาต่างกับไทยกลางวันเป็นกลางคืนแบบนั้นนะคะ หรือใครที่บินบ่อยๆ เดี๋ยวก็บินไปนู่นเดี๋ยวบินนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไว้ปรับเวลานอนให้มันเข้ากับประเทศปลายทางที่เราจะแบบไปตื่นพอดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Melatonin วิธีคิดก็คือมันเป็นฮอร์โมนที่สำคัญและมีผลดีต่อสุขภาพเยอะมาก เราต้องปรับกิจวัตรประจำวันให้เข้ากันกับ วิธีการที่สมองเราปล่อย Melatonin ออกมาด้วยมันไม่ใช่ยานอนหลับเนาะเพราะฉะนั้นขนาดที่ทานในแบบระยะยาว long term ก็คือหนึ่งมิลลิกรัมนะก่อนนอนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็อันนี้คือผลของเขาก็คือช่วยในเรื่องของสมองนะคะเสริมภูมิต้านทานทำให้ง่วงเล็กน้อยแล้วรีบเข้านอนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โดสสูงห้ามใช้โดสสูงแบบต่อเนื่องตลอดทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะบางคนแบบใช้นานเป็นประจำมันก็ไม่ควรนะคะให้ใช้เป็นเฉพาะกิจนะเช่นปรับ time zone นะคะ สองสาม วันช่วงบินไป สองสาม วันช่วงบินกลับประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่กินโดสสูงๆอยู่ต่อเนื่องมานานแล้วนะก็แนะนำว่าให้ปรับโดสลงนะคะเพื่อที่จะใช้แค่โดสต่ำๆก็พออย่าใช้ Melatonin เป็นยานอนหลับมันไม่ถูกที่แล้วก็มันจะยิ่งทำให้ร่างกายเราพังเนาะโอเคนะคะบ๊ายบายนะคะบายค่ะ